เย่เย่ไปกด แล้วมากดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ไม่เริ่มถ่ายตอนโอ้โหเริ่มพอดีเลยเยี่ยม โอ้อยู่ฝั่งฟ้า ไม่ชอบเลยว่ะ ฝั่งนี้ที่แล้วแม่งดวงแพ้ทุกที เฮ้ยเฮ้ยเบสเบสเบสน้องเบสกูอะ เล่น damage แล้วกันมา โอ้ไทย4 คนเลยเหรอ โอ้ my god ใครมันเนี่ยฮะ GT Sand FIFA FIFA Novo TH Novo TH อะไรเนี่ย ณัฐวุฒิโอเค แล้วโพโฮนี่ใครวะเนี่ย ไม่ยอมกดสักที เย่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 จะแพ้ไปเนี่ย นี่มันทีมไทยนี่มันทีมไทยชิงทีมโลกว่ะ ไอ้โพโฮอะไรนี่เน็ตแม่งโคตรแรงเลยว่ะไอ้สัส เหี้ย โอ้ย เหี้ยเหี้ยอะไรแย่ดิตอน โอ้ยทำไมเน็ตกูแดงอ่ะ Windows Network เหี้ยมินิส แวบ ชิบหายแล้วเน็ตกูออกจะดี เมื่อคืนแม่งไลฟ์ทั้งคืนอย่าบอกว่าเน็ตจน ยอมไปสมัครเน็ตเพื่อ live stream อย่าบอกไลฟ์จนเน็ตใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้ห่า อ้าว ไปตีด้วยฮะ อ้าวบุกเข้าไปหาพ่อมึงเหรอ มึงซ่าแล้วไงเข้าไปอ่ะ กูไม่ได้เอาของอะไรเลยเว้ย หนีไหมอ่ะหนีไหม เบื่อพวกหนีเว้ย เฮ้อ เด็กโง่ยืนนี่ให้กูตี อะไรมึงเนี่ยฮะอะไรมึง กลับบ้านกลับไปฮิวมึงอยู่ปะอยู่ได้ปะ กลับบ้านไปฮิวก่อน เย่ฮิวเต็มปะ ต่อ สรุปไหนดาบสปีกตัวลืม ไอ้ดาบ2,000ไอ้1870ใช่ไหมโอเคเก็บตังค์ <laughs> ไอ้เชี่ย
Aside evil, there is justice.
ตีกอบลินได้ไหมเนี่ย เจอกันอีกแล้วหวัดดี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 เธอหวัดดีเธอหวัดดีหวัดดีหวัดดี
Aside evil, there is justice.
กู มันมีแถวนี้ตัวหนึ่งจำได้เมื่อกี้ ไอ้เชี่ยบัง minimap ว่ะ <laughs> บัง minimap กู
Nothing can stop us.
ทำไมยุงกากจังเนี่ยดูผมนี่ครับเก็บไป 2แล้ว
Aside evil, there is justice.
นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เชี่ย ชิบหายชิบหายหนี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  วับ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 อยู่ไม่ได้แถวนี้ไม่เถื่อนสัตว์ เสียงเกมดังชิบหายเลยปรับเอ้ยปรับอ๋อปรับได้นี่หว่าโอ้โหปรับ ตอนเบาๆไม่ได้เลยเหรอ เลือดกูก็ไม่เต็มกูจะรีบไปทำไมเนี่ย บนนี้2กูควรไปไหมเนี่ย มาเปิดประเด็นเว้ย ไอ้เชี่ย3ตัวลุม1ไอ้เชี่ยลุมอย่างงี้กูไม่ไหวเว้ย ลุมก็โหดไป ไอ้เวน เชี่ยป้อมจะพังแล้ว กูว่าอยู่ทีมฟ้าแม่งดวงร้ายชิบหายเลยอยู่ทีมฟ้าอะไรแม่งแพ้ตลอด ไม่ฟ้าดิทีมแดง เสียอะไรแม่งแพ้ตลอดเลยฮะ ฝั่งนี้มันฝั่งแดงฝั่งนู้นฝั่งฟ้าแต่เกมนี้เสือกเป็นแดงสรุปกูอยู่แดง ช่วงแม่ง เราไปรู้ไปไปบวกแม่งไงลุงคือผมแม่งไปกันขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไปแบบเข้าไปหาพ่อหนูก็ตายห่าแต่ เข้าไปเข้าไปลุมป้อมลุมป้อมป้อมป้อมมันมีไว้หาพ่อ เชี่ยตายหาแล้ว ฮิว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 โอ้โหเกือบไม่รอด
There are wonderful things in this world.
เกือบเป็นศพคาบ้านมาแล้วคาป้อมไม่ใช่บ้าน โอเคใช่นั่นแหละถูกละ อ่ะยิงยิงตีบ้านตีบ้าน
Nothing can stop us.
แย่พัง สุ่มจะบุกทางนี้กันเลยเหรอโอ้โหมากันแม่งโอ้ย ล้างไม่ดี
Beside evil, there is justice.
ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ ลำบากว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหนีก่อนมึงจะวับมึงวับตรงนั้นมึงไม่กลัวโดน ตีเลยเหรอ มึงบ้าเปล่าวับตรงนู้นเลยเหรออ่ะไอ้แค่นั้นก็ไม่ตีนะ
Nothing can stop us.
โอ้โห อ้าวเปลี่ยนเป็นเลนเปลี่ยนเป็นเลนกลางก็เหรออ้าวเลนกลางก็เลนกลางเดี๋ยวกูฟาร์มก่อนมา เล่นไป โอเค
My pleasure.
ฟาร์มดีกว่า ล่างโดนโอ้โหโดนไปสองทับป้อมเหรอ รอแป๊บ
Nothing
กูฟาร์มอยู่
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
รู้ก็รู้ว่าตัวกูตีเร็วกว่าเอ้ยตีแรงกว่ายังจะมาบวก เฮ้ยมึงมาทำไมไอ้สัสวิ่ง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 ติดเกียร์หมาเลย จะรีบมาทำไมวะเนี่ย เออไปโอ้โหแม่งแพ้แน่ตาเนี้ยช่างแม่งแพ้แพ้แพ้ไป
Beside evil, there is justice.
ไหนอยู่นะเดี๋ยวไปบวกเองโอ้โหลุม ไปล่างไปล่างตามมาโอ้โหไปไหนพวกมึงอะ ไม่เห็นเล่นกลางไหม
Nothing can stop us.
ไปไหนมึงไปไหนมานี่มา เนียนหลบไปสัส อ้าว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  เก็บอีกหนึ่งครับ โอ้ย double kill ไปแล้ว อ้าวเข้าป้อมไปหาพ่อเหรอ เย่ เล่นบนเหรอเล่นบนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยเราแป๊บ โอเคออกดูดเลือดแล้ว
Aside, there is justice.
เหลือ speed แบบโลโล เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยเราแป๊บ พวกมึงรีบวิ่งกันไปไหนวะนั่น เวล10แล้วอีกนิดเดียว ไอเชี่ยเต่าดิไปตีมัน เชี่ยสตันแดก อะไรเนี่ย
My pleasure.
กูโรตีดูดเลือดเพลินเลย
There is justice.
เฮ้ยปอมปอมปอม ชิบหายล้างไม่ดีอะล้างไม่ดี yeah yeah oh yeah ตีดูดเลือดจ้ะไม่ต้องแคร์ เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า เจ๋งมากเด็กๆเฮ้ยกระตุกเลยว่ะเฮียไม่น่าเล่นกราฟิกสูงเลย ป้อมกลางพัง
Nothing can stop us. My pleasure.
ควายป้อมโดนตีไม่รู้ตัว <laughs> ไอ้ห่าเหมือนจะเดินผ่านกูไปแล้วค่อยเดินถอยหลังมาหมายควายว่ายังไงครับ โอ้ ไปเลนกลางเลนกลางเลนกลาง เลนกลางแล้ว มารวมมารวมมารวมไป เลนนั่นเป็นสนใจมาแล้ว ไอ้เชี่ยมึงลั่นกดผิดปุ่ม เลนกลาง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  ไปเลนกลางเออบุกไปเลยกูตีป้อมพังมาแล้ว ปารถเก่งเลนกลางอ่ะ <laughs> คืออะไร ไปบวกบวก
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ไปวิ่งไปแล้วไปเลยบวกบวกบวกมันเออแหละเข้าไป บ้านจะพังแล้ว น่าอัดมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย13 นาทีไปไวยังเนี่ย
Nothing can stop us.
ไม่นานจะกันอีกแล้ว อย่าแย่งกูลาดไอ้สัส ชิบหายตันแดก ตายห่าอีกแล้ว มันมีเกิดชุบมั้ยเนี่ยเสียตังเกิดเนี่ยโอ้โหจะเกิดมากเลยให้ไวเลย เฮ้ยบุกไปเลยบุกบุกบุกไอ้เชี่ยมาบ้านมันอะ ทางกลางอะทางกลาง พิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้เย็ดแม่ กลางอะ เริ่มตายเยอะแล้วนะกู คือ มึงจะเฝ้า ไอ้เหี้ยนั่นก็เดินหนีไป คือชี้อะไรกูอีก2เวลตันแล้ว จะ2แล้วเหรอเราก็3ดิ2เวลตันก็
Nothing can stop us.
ไปแล้ว รอเพ่แป๊บเดี๋ยวไปหาไปเพนตาคิวโชว์ จบ ตีโคตรเร็ว ซื้อ speed attack มาสักขนาดนั้นไม่เร็วก็บ้าแล้วไปแล้วป้อม ไปป้อมปะ เยี่ยม
Beside evil, there is justice.
ชนะเรียบร้อย Victory yeah Victory โอ้โหคำนี้ ฟังแล้วมีความสุข โอ้โหเอ้ย ไหนดูซิอยากได้ที่หนึ่งว่ะ ที่หนึ่งว่ะไอ อันดับมันปักโอ้โหใช่เลยสกอร์ชัดเจนนะ โอ้โหที่หนึ่งไป ปะ เย่ เหรียญทอง7 P โอเค